โอเคนะผมก็สวัสดีทุกคนนะครับผมพวกผม Beemgaming Chanel นะครับผมนี่ก็มาอยู่ใน GTA Real Life เป็น part ที่ 4 นะครับผมต่อจากที่เรามาพักรีสอร์ทpart ก่อนนะผมโอเค part นี้นะเราก็จะเตรียมตัวขึ้นภูเขากัน โอเคครบจำนวนไหม7คนไหมเดี๋ยวขอนับก่อน 3 4 5 6 7อ่ะครบ โอเคผมเดี๋ยวเราออกเดินทางได้เลยนะผมโอเคการที่เราจะขึ้นภูก็ไป เดี๋ยวเตรียมตัวกันก่อน เอามา พวกเตรียมตัวขึ้นรถ ตอนนี้ไม่ทันการแล้วเป็นเวลาตี 3แล้วถึงภูเขาผมว่าน่าจะประมาณสักเที่ยงเที่ยงหรือเปล่า ถ้าเร็วสุดนะผมว่าน่าจะประมาณเที่ยงเที่ยง มารอเรื่อยๆเอ้ามันติดเสาไฟอะไรกันเนี่ย โอ้ออกมาออกมา เอา เดี๋ยวเคลียร์ทางให้พวกแก๊งนี้ก่อน แม่งบังกัน ขึ้นรถขึ้นรถ ทำไมผมจอดรถกวนยังวะเดี๋ยว ขยับให้ <laughs> รถเขานิดนึงก่อนอ่ะโอเคประมาณนี้ โอเคผมอีก2คนเร็วๆขึ้นรถขึ้นรถ โอ้แป๊บเดียวเห็นไหมตี 4แล้วเวลาโคตรเร็วชิบหาย โอเคผมไม่อยากขึ้นภูเขาตอนค่ำๆนะผมเพราะว่าแม่ง ขึ้นไปแล้วไม่เห็นอะไรเลย โอเคเตรียมตัวนะผมมา ออกเดินทางกันได้ และนี่อะไรเนี่ยกระโดดใส่รถชิบหาย โอเคผมเดี๋ยวเราเตรียมตัวกันไปจุด ทางขึ้นก็แล้วกันนะผมหวังว่าขอให้ฝนอย่าตกเถอะ <laughs> ถ้าฝนตกนี้ชิบหายครับผมถนนลื่นนะข้างบนนะถ้าฝนตก โอเค หลายคนจะงงครับผมว่า เอ๊ะผมขับรถบัสมาแล้วจะขึ้นภูเขายังไงนี่แหละครับผม <laughs> คือว่าผมจะเอารถบัสขึ้นไปเลยไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วงนะผมโอเค จะรถแหกตกเหวก่อนหรือว่าจะได้ชมวิวก่อนนะผมโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปเลย มา ทำใจนะพวก เดี๋ยวฉันจะพาขึ้นภูเขาด้วยรถบัสคันนี้เอง โอเคผมไปไปค่อยๆบืนนะ <laughs> โอเค เสียวตกชิบหายเลยเหรอโอ้โห แม่งรถดีๆไม่เอามาเอารถบัสมาขึ้นภูเขาทำไปนะผมโอ้โห ยังไงเถอะ CJ ขับรถเก่งนะ ขี่ได้ทุกสถานการณ์นะผม <laughs> โอเค ค่อยๆขึ้นโอ้โห การบืนนี้ค่อยๆขึ้นนะผม เสียวตกชิบหายเลยว่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5ผม โอ้ผมว่าไม่ทันพระอาทิตย์ขึ้นแน่นอนว่ะ ช่างมันแต่ขอให้อย่าค่ำนะผม โอเคทางนี้ยังไงเอ่ย ไปได้ไหมเดี๋ยว ผมต้อง หลบอีกที หันซ้ายนิดนึงนิดนึง ได้ไหมได้ไหมโอเคน่าจะได้ผมทางนี้ ทางโค้งหักศอกที่อันตรายโอ้โห ขึ้นไปได้เว้ยได้ ขึ้นไปขึ้นไปโอเคครับผม มาถึงจุดทางโค้งที่2ครับผม หวังว่าจะขึ้นถึงสุดภูนะหวังว่าจะไม่ตกเหวนะโอเคค่อยๆขี่ เราไม่ได้รีบอะไรมากครับผมเพราะว่าเรามาแต่เช้านะ ขี่ไปเรื่อยๆตรงนี้อะไรเนี่ย น่าจะเป็น ทางขึ้นนี้เลยนะผมโอเค ข้างหน้านี้ผมไม่รู้ว่า ไปทะลุไหนวะก็ไม่รู้ไม่แน่ใจ แต่เรามาทางนี้กันก็แล้วกันนะผม โอ้เสียวตกชิบหายดูดิทางโคตรสูง <laughs> ทำไปโอเคผมค่อยๆขึ้น โอเคตอนนี้ ยังถือว่าดีนะผม ขึ้นมาได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเช็ดมือก่อนมือลื่น <laughs> ถ้าลงปัดหน้าจอลงนี้ข้างทางนะเหว ตายทั้งคนขับทั้งคน มาเที่ยว เราไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะผมนี่ค่อยๆขับขึ้นไป ดู รถคันนี้ก็รถใหญ่พอสมควรผมเราค่อยบืนขึ้นนะกำลังก็มีเท่านี้แหละ <laughs> ขึ้นไปก็ น่าจะไหวนะผมโอเคค่อยๆบืนขึ้น นะ ขึ้นไป ใครแม่งพาเอารถ ทัวร์รถบัสแม่งมาปีนเขาชิบหาย <laughs> โอเคเดี๋ยวอันนี้ทาง ยังไงวะ ท่านเดี๋ยวผมถอยหลังก็แล้วกัน ทางหักสองกับผม <laughs> พอดีว่าถอยหลังขึ้นเขาก็แล้วกัน <laughs> โอ้โหทำไป เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น หันให้มีพื้นที่ในการขับรถก่อน ได้ผม แอบข้างภูเขาไปเนี่ย รถถลอกช่างมันนะผม ขอให้ปลอดภัยก็พอ โอ้ขึ้นมาละขึ้นมาละ โอเคผมยังไหวยังไหว ถอยหลังขึ้นภูแม่งขับรถแบบเซียน โอเคไม่มีใครมาเที่ยวภูเขาแบบผมละโอ้โห ทำไปแม่งขับรถขึ้นภูเขาใครจะขับขึ้นวะโอเคผมนี่ก็จะเป็นจุดที่4นะจุดไฮไลท์ทางโค้งที่4โอเคก็เริ่มมีที่กั้นแล้วผมก็รู้ใจเราเผื่อเราขับรถตกอะไรแบบนี้ โอเคไปเรื่อยๆนะผม ตอนนี้ผ่านมาน่าจะประมาณ 5 นาทีแล้วผมในชีวิตจริงนะ5 นาทีแล้ว โอเคขึ้นไป ตอนนี้ก็เป็นเวลา8 โมงเช้าอยู่ ว่าแต่ ทางนี้ไปไหนวะน่าจะเป็น เหวข้างทางครับผมเดี๋ยวเราถอยหลังขึ้นเขาแล้วกัน โอเคไม่อยากเสี่ยง กลับรถยากครับผมเดี๋ยวมันขูดผนัง ถอยหลังให้มีพื้นที่ก่อนนะผมโอเค ค่อยไป นะ นี่มาเรื่อยๆครับผม ตอนนี้เราก็กำลังถึงจุดทางโค้งที่5ผมมีหลายโค้งเหลือเกินเนี่ยโอ้โห ทางนี้หนักเลยหนักเดี๋ยวเรา ยังไงยูเทิร์นไหมไม่เดี๋ยว รถคว่ำชิบหายเกือบ เมื่อกี้มีอาการ รถเอียงนิดนึงครับผมโอ้โห แต่ก็สามารถเดี๋ยว เสียวรถคว่ำชิบหายเลย ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยว ผมต้องมีพื้นที่ว่างให้มันแล้ววะ ประมาณนี้โอเคน่าจะได้ครับผม ไป ยังถือว่าขึ้นได้ โอเค จัดไปนะผม มาทางนี้ก็ถือว่าพอได้ โอ้โห ดูทางขึ้น จะโหดไปไหน เดี๋ยวทางนี้ยังไงอะ ขึ้นแบบนี้ได้ไหม ขึ้นได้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  เออ ได้เว้ย ได้เว้ย โอเคแล้วผม นะ ก็ประมาณนี้ เราก็ใกล้จะถึงภูเขาแล้วผมแหม <laughs> ขี่รถบัสขึ้น โคตรทำไป ตอนนี้เราถึงจุด ใกล้จะถึงยอดแล้วผมอีกข้างหน้านู้น ประมาณยังไงเห็นแมปแล้วนะ ใกล้จะถึงแล้วผม ก็ถือว่าดี ค่อยๆขึ้น โอเค น่าจะหมดทางโค้งครับผมนี่ ข้างหน้าเราก็จะขึ้นได้ชมวิวแล้วนะ โอเค ไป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  บืนบืนบืน โอ้โห โคตรโหดไปไหนวะเนี่ยกูขับรถบัสขึ้นภูเขา โอ้ ทางสูงขนาดไหนไม่เห็นถึงพื้นเลย เวลานี้ผม จำกัดไว้ได้ดีครับผมเป็นเวลา 10 โมงเช้านะ ขึ้นถึงภูเขาได้พอดี โอ้ สุดยอด สุดยอด มาถึงภูเขาเป็นที่เรียบร้อยครับผม โอ้โห สวยว่ะ ยังไง จอดรถ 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 โอเคนะผม มา ลงรถ ลงรถพวก นับจำนวนคน <laughs> มีใครอ้วกแตกไหม คงยังไม่มีครับผม AI ในเกมนะ โอเค กี่คนวะเนี่ย มา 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 ตอนนี้มีอยู่2คน 3 คนกำลังลงจากรถบัสนะผม เรื่อยๆ มา มา ลงมา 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 โอเคผม ครบคนไหม น่าจะมีประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวนะ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก <laughs> ที่ระลึก ไม่ใช่ที่ระทึก ไอชิบหาย โอเค มันก็ระทึกอยู่แหละ แม่งขับรถบัสขึ้นมาบนภูเขา โอเคผม ถ่ายไปแชะนี่ ถ่ายไปทำไมเป็นมุมมองแบบนี้วะ อ่ะ ถ่ายไปก็แล้วกัน ปึ๊บ โอเคผม เดี๋ยวเราไปดู จุดสูงสุดก็แล้วกันนะผมนี่ก็คือจุดชมวิวหน้าผานั่นเอง นะ ก็ตรงนี้นะผม จุดชมวิวหน้าผา ดูดิ อย่างสวยเลยทีเดียว <laughs> มองไปข้างล่างเห็นอะไรไหม ไม่เห็นอะไรเลยผม อู้เห็นอยู่โคตรสวยดูดิ ถ่ายรูป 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 โอ้ วิวอย่างได้ <laughs> แต่ก็บังที่กั้นนะผม โอเคนี่ ถ่ายไปแชะนี่ อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยว ออกก่อน บังอะไรกูเนี่ย ออกไป <laughs> มันจะมาบังอะไรกูนักหนาเนี่ย ออกไป ออกไป เอา เฮ้ย ออกไปดิวะ เกะกะ ออก <laughs> มึงจะออกไม่ออก เอา เออ แม่งกว่าจะออกได้ โอเคผมนี่ก็จะเป็นธงชาติอเมริกานะ น่าจะเป็นจุดสูงสุดของเกมด้วยแหละ เออ ไม่ใช่ดิ ตรงนู้นนี่จุดสูงสุดของเกม อันนี้ก็จะเป็นชมวิวหน้าผานะผม แหม่ มา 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 ถ่ายรูป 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 นะ เดี๋ยว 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 กดกล้องถ่ายรูปก่อน กดชัตเตอร์ไม่ทัน ปึ๊บ มา ถ่ายรูป ไม่เห็นหน้าเลยวะ อ่ะ ถ่ายไปแชะ อ่ะ หรือว่าแต่มันมีสูตรถ่ายรูปอยู่นี่หว่า นี่เป็น set time เซลฟี่มีไหม น่าจะอันนี้นะผม ถ่ายรูป ไปแชะปุ๊บ คิดว่าถ่ายรูปก็แล้วกันนะผม โอเค ก็ประมาณนี้ผมสำหรับการขึ้นภูเขาของเราแม่ง แต่การขึ้นไม่เท่าไหร่หรอก ผมเสียเวลากับการขับรถจากในเมืองมานี่มาก <laughs> แม่งฟาดไป 20 นาทีได้มั้ง คลิปก่อนนะผมโอเค แต่ part นี้ ผมว่าน่าจะถึงไวอยู่นะ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปจุดไฮไลท์สุดท้ายผมก็คือยอดภูเขานี่เอง โอเค ไม่รู้ว่าภูเขานี้มันชื่อว่าอะไร ผมตั้งชื่อเป็นเขาใหญ่ก็แล้วกัน โอเค ผมเขาใหญ่ใน GTA San นะ ยอดเขา ที่จริงมันก็มีชื่ออยู่นะผม แต่ผมจำชื่อมันไม่ได้ ชื่อมันชื่อ Mountain อะไรนี่แหละ โอเค นี่ก็น่าจะเป็นจุดสูงสุดของเกมเลยนะผม โอเค ซึ่งหาดูได้ยากมากนะผม แต่ปกติผมก็ไม่ค่อยขึ้นมาอยู่บนภูเขานี้อยู่แล้วแหละ ถ้าไม่จำเป็นอะไรนะผม โอเค มานี่ถ่ายไปแชะ โอ้โห วิวป่าสวยๆทั้งนั้น เดี๋ยวชาวแก๊งมา มา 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 มาเซลฟี่ นี่ เซลฟี่ไป โอเค ก็ประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม แชะ โอ้โห อย่างรอ โอเคครับผม เดี๋ยวเราเอาไว้ประมาณนี้ก่อนไหม อ่ะ โอ้โอ้โอ้ ตก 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 ชิบหาย <laughs> ชิบหายแล้วเพื่อนไม่นะ โอ้โห เอา เอา ตกภูเขาตาย โอ้โห ไม่น่าเลย อุตส่าห์จะจบ part ได้สวยอยู่แล้วแม่งมา ตกเขาตาย โอ้ ทำไปไม่น่าเลยเพื่อน <laughs> เพื่อนเอ้ย ไม่น่าเลยตกภูเขาตาย โอ้ คิดสั้นจัง ตายไป4คนเลยชิบหายเอ้ย โอเคผม <laughs> นี่ก็ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุจากการขับรถอะไรทั้งสิ้นนะผม แต่ว่า เกิดอุบัติเหตุจากการตกเขาชิบหาย โอ้ เอาไป โอเคนะผม เดี๋ยวเราเอาไว้แค่นี้ก่อนนะ แน่ก็ว่าจะพาเพื่อนมาเที่ยวดีๆมาชมวิว แต่พาเพื่อนไปตายชิบหาย โอเคผม เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ต่อมา part หน้าก็แล้วกันนะผม สำหรับวันนี้เดี๋ยวมึงจะเยี่ยวทำไมเนี่ย <laughs> เห็นเพื่อนตายแล้วเยี่ยวชิบหายเอ้ย สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด sub และก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะผม เดี๋ยว เอาไว้กันต่อคลิปหน้าก็แล้วกันผม สวัสดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย see you again จุ๊บจุ๊บ โชคดีนะเพื่อน 4 คนแม่งตายว่ะ ตอนนี้ก็เหลือ3คน นะ ไปแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยว ว่าแต่รถบัสกูอยู่ไหน ชิบหายแล้ว รถบัสหายไปด้วย โอ้โห แล้วกูจะกลับยังไง โอ้ ไปแล้ว บาย